สารคดีย่านสามกษัตริย์ in เชียงใหม่
ย่านสามกษัตริย์ ย่านใจกลางเมืองเชียงใหม่ที่โด่งดังที่สุด ย่านที่รวมแหล่งความรู้ แหล่งบันเทิง แหล่งอาหารมากมายไว้ในย่านนี้ หากจะพูดถึงแลนด์มาร์คสำคัญคงไม่พูดถึงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ไปไม่ได้ นี่เป็นจุดศูนย์กลางของย่านที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางทุกแห่งในเชียงใหม่ก็ว่าได้ รูปปั้นดังกล่าวประกอบไปด้วยกษัตริย์สามพระองค์ยืนเรียงกันอยู่ ได้แก่ พญามังรายเจ้าเมืองเชียงราย พ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองสุโขทัย และพญางำเมืองเจ้าเมืองพะเยา โดยที่มาของสามกษัตริย์พระองค์นั้นมีที่มาจากการกำเนิดเมืองเชียงใหม่ หรือล้านนาในอดีต ตำนานเล่าขานไว้ว่า เมื่อหลายทศวรรษที่ผ่านมา พญามังรายตั้งถิ่นฐานใหม่อยู่บริเวณเวียงกุมกาม หรือบริเวณสารภีในปัจจุบัน แต่เนื่องด้วยปัญหาน้ำหลากที่พบ ทำให้ต้องย้ายถิ่นฐานมายังทางด้านซ้ายของแม่น้ำปิง จึงได้มีการส่งสารให้พญางำเมือง และพ่อขุนรามคำแหง ซึ่งสหายคนสนิทของพระองค์มาร่วมเลือกทำเลที่ตั้งเพื่อลงเสาปักหลักเมืองเป็นสิริมงคลแก่อาณาจักร ซึ่งบริเวณนั้นก็คือบริเวณสามกษัตริย์ในปัจจุบัน ส่วนเสาหลักเมืองนั้นก็ตั้งอยู่ณวัดเจดีย์หลวงนั่นเอง และต่อไปจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังนะคะ ลิ้มเหลาเหงียน
ค่ะ
แต่เขาขายที่เมืองจีน
ค่ะ
พอเสร็จพ่อก็มาขายที่กรุงเทพ หลังจากพ่อเสียก็เป็นผมก็เป็นเจนที่สามสำหรับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
อ๋อค่ะ
แล้วตอนนี้ก็มีเจนที่สี่เจนที่ห้าเจนที่สี่
ค่ะ
ที่ช่วยทำอยู่
สาขาแรกก็คือที่กรุงเทพใช่ไหมคะ
สาขาแรกที่กรุงเทพของเราเป็นรถเข็น
อ๋อเป็นรถเข็น
สามล้อเข็นน่ะ
อ๋อค่ะ
ขายอยู่ริมฟุตบาท
อ๋อ
แต่สาขานั้นจนถึงปัจจุบันนี้80 กว่าปีแล้ว
อืม80 กว่าปีแล้วที่เปิดมา
ใช่ มันอยู่แถวเยาวราช เมื่อ88 ปีที่แล้วช่อง 5ได้จัดประกวดอาหารดังเยาวราช
อ่า
ทุกประเภทในถนนเยาวราชทั้งกลางวันกลางคืน อาหารคาวหวานทุกอย่างรวมเป็น300 กว่าร้าน
300 กว่าล้าน
ใช่ แล้วก็ให้
โอ้
คนแถวนั้นคือให้ทุกคนโหวตเข้าไปในช่อง 5ว่าร้านไหนอ่ะเขาชอบที่สุด ของเรา เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา หนึ่งในจำนวน300 กว่าร้าน เราได้รับโหวตเป็น อันดับที่สอง
โห จาก300 กว่าล้านโอ้โห
ใช่อันดับที่หนึ่งเป็นหูฉลาม
อ๋อหูฉลาม
เป็นหูฉลามตั้งใจอยู่อันเนี้ย
อ่า
ของ ตั้งซิ่งพง คือหูฉลาม
ค่ะ
ที่สองคือก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
อืมค่ะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ค่ะยากไหมคะ
ถามว่ายากไหมจริงๆเราไม่ได้ คือครอบครัวเราเนี่ยเมื่อก่อนจาก สมัยพ่อก็เป็นคนจนหาเช้ากินค่ำ
อ๋อ
แล้วก็มีลูกเยอะ ถามว่ายากไหมคือจริงๆเราไม่ได้คิดว่ายากไหมเราคิดว่าจะทำยังไงให้มันขายได้เพื่อให้เราเลี้ยงครอบครัวได้
อ๋อ
แล้วเมื่อก่อนเป็นแผงลอยมันไม่มีบ้านไม่มีช่องเวลาฝนตกเนี่ยลำบากมาก
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็หนูอยากทราบเมนูแนะนำของทางร้านนะคะ
ที่เราได้มิชลิน
โอ้ชิ
คือเราได้ทั้งหมดทุกเมนู เดี๋ยวหนูก็ถ่ายไป
ทุก ทุกเมนู
ทุกเมนู
โอ้โห
และร้านต่อไปคือตือคาโคงช้างใหม่นั่นเองค่ะ
ร้านตือคาโคเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วคะ
107 ปีครับ ตั้งแต่ปี 1917 ก็มีตั้งแต่รุ่นอาม่า แล้วก็รุ่นแม่ แล้วก็รุ่นลุง ตอนนี้ก็เป็นรุ่น ลูกลุงละก็ generation ที่ 4 ก็เริ่มต้นขายที่ในโรงหนังศรีนครพิงค์เมื่อก่อนนะ แล้วก็ถัดมาก็ย้ายมาตรงช้างม้อยตัดใหม่ ตรงหลังวัดแสนฝาง ก็จะเป็น เตาถ่าน นะ แล้วก็สาเหตุที่ย้ายออกมาจากโรงหนังเพราะว่าโรงหนังมันปิดตัวลง แล้วก็จะมีพวกวิดีโอเทป มีอะไร แผ่นดิสเกต แล้วก็มี thumb drive พวกเนี้ยฮะแล้วก็ซีดี มันก็ทำให้โรงหนังอะต้องปิดตัวลงเพราะสิ่งใหม่มันเข้ามาแทนแล้ว
แล้วก็จุดเด่นของร้านเนี่ยคืออะไรบ้างคะ
ก็คือของเราเป็น เตือโคช้างม้อย เป็นของกินเล่นจากประเทศจีน ก็คือจีนแต้จิ๋ว นะครับแล้วก็ ตัวตือคาโคของเราก็มีอยู่3ไส้ มีไส้เผือกไส้ถั่วดำแล้วก็ไส้ข้าวโพดแล้วก็มีแบบอีกอันนี้คือเต้าหู้ เต้าหู้ก็จะเป็นเต้าหู้สไตล์กวางตุ้ง นะครับ นี่คือที่เราขายและที่เด่นก็คือตัว เตือโคไส้เผือก แล้วครับลองมาแล้วก็ เป็นถั่วดำข้าวโพดแล้วก็เต้าหู้นะครับแต่ทีนี้ที่เด็ดมันอยู่ที่น้ำจิ้มสูตรเด็ด นะครับนี่คือความแตกต่างจากเจ้าอื่น มันก็จะเป็นที่มาที่ไปตั้งแต่ รุ่น แรกถึงจนถึงรุ่นที่ 4 ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็มีขายอยู่ 3 สาขา สาขาแรกอยู่ที่ ช้างม้อยตัดใหม่ สาขาที่ 2 ก็คือ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ แล้วก็สาขาที่ 3 น้องใหม่ล่าสุด ป้ายแดง เปิดเมื่อมีนาปีนี้ คือสาขาสิริมังคลาจารย์ ก็ลองไปแวะเยี่ยมดู มันก็เป็นอีกลุคหนึ่งแนวแบบวัยรุ่นหน่อย
ได้ อืม อ๋อ
ลองดูนะ
ได้ค่ะ
ติดกับข้าวมันไก่โกยี
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่โกยี
โกอี
ยอยักษ์
อ๋อโกยี
yes นะ
<laughs>
ลอง search ดู
ได้
มันก็จะมี location เดี๋ยวก็ไปตามอากูนั่นแหละ
กลางคืนก็น่าสนใจนะคะ เมืองเชียงใหม่เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนาน เมืองที่เต็มไปด้วยศิลปะโดดเด่นตระการตา เมืองที่มากไปด้วยวัฒนธรรมชาติพันธุ์อันหลากหลาย และมีเอกลักษณ์ ตลอด 728 ปีที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายทั้งข้อผิดพลาดหรือสิ่งที่ดีงามในอดีต ที่บรรพบุรุษของเราได้เหลือสืบต่อเอาไว้ เมื่อกาลเวลาผ่านไป จากอาณาจักรล้านนาได้เปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนานาจนกลายเป็นเมืองเชียงใหม่ทุกวันนี้ เป็นเมืองเชียงใหม่ที่ทุกคนรู้จัก เป็นเมืองเชียงใหม่ที่นักท่องเที่ยวชอบ และเป็นเมืองเชียงใหม่ที่ยิ่งใหญ่ทางเศรษฐกิจของชาติ และเป็นเมืองเชียงใหม่ที่ภาคภูมิใจของชาวเมืองเชียงใหม่ทุกๆคน